สวัสดีค่ะ จากเงินอธิษฐานของผู้ซื้อสลากทุกคนทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ได้นำมาสร้างกำลังใจให้กับผู้ที่ต้องการโอกาสทางสังคม เพื่อให้พวกเขาได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ โรงเรียนศรีสังวาลย์ของมูลนิธิอนุเคราะห์คนพิการ ในพระราชูปถัมภ์ของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เป็นโรงเรียนที่ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ได้ให้การสนับสนุนงบประมาณค่ะ ในการสร้างห้องเฉพาะเพื่อเป็นห้องคอมพิวเตอร์ และมีอุปกรณ์การเรียนการสอนสำหรับน้องๆเด็กพิการ เราจะไปติดตามรายละเอียดของเรื่องนี้กันค่ะ
ความจำเป็นที่จะต้องมีห้องทันสมัยเพื่อเด็กที่มีความพิการทางร่างกายและเคลื่อนไหวและสุขภาพ เนื่องจากว่าโรงเรียนของเรานั้นได้รับความเมตตาอนุเคราะห์จากผู้มีจิตศรัทธา สร้างอาคารเรียน 3 ชั้น ขณะนี้การก่อสร้างได้ดำเนินการเสร็จแล้ว แต่ห้องเรียนต่างๆ ยังขาดอุปกรณ์ที่ทันสมัย เราจึงจัดโครงการเพื่อขอความอนุเคราะห์เมตตาจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เพื่อจะมาปรับปรุงห้องเรียนต่างๆ ที่สร้างเสร็จแล้ว ให้เป็นห้องเรียนอัจฉริยะ มีสื่อที่ทันสมัยเหมาะสมกับความพิการของเด็กแต่ละคน เนื่องจากว่าเด็กที่นี่นั้นนะครับ บางคนก็มีอวัยวะไม่สมบูรณ์ บางคนต้องใช้ปากเขียน ดังนั้นในการจัดซื้ออุปกรณ์ต่างๆ เราก็ต้องใช้อุปกรณ์ที่ทันสมัย ในการที่จะดำเนินการพัฒนาเด็กกลุ่มนี้ให้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข
ถ้าเกิดเด็กนักเรียนของเราหรือว่าลูกๆของเราเนี่ยมีศักยภาพพอที่จะไปเรียนร่วมกับเด็กปกติได้ เด็กจะสามารถนำความรู้ที่เรามอบให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกไปใช้ชีวิตร่วมกับเด็กปกติ โดยที่ไม่แตกต่างจากเด็กปกติทั่วไป
ขอขอบคุณสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่ได้สร้างโอกาสความหวังและกำลังใจให้กับพวกหนูค่ะ ขอบคุณค่ะ
จากเงินอธิษฐานของผู้ซื้อสลากทุกคนทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ได้นำมาพัฒนาการศึกษาให้กับเยาวชนของชาติอย่างยั่งยืนค่ะ ต้องขอขอบคุณสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่สร้างความสุขจากความหวังเพื่อสังคมไทย แล้ววันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วดิฉันลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ความสุขจากความหวังเพื่อสังคมไทย